ครับผมหวัดดีครับมื้อนี้ก็ พ้อกันครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านคือเก่าครับ มาสิพาไปหยังตีครับมื้อนี้มากับศิษย์พี่ครับเบิ่งป้ายครับผม เดากันครับสิไปไส กำลังสิไปวังบูรพาครับผม มื้อนี้ก็มีโอกาสติดรถมากับอ้ายเพิ่นก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งร้านปืนนี่แหละครับผมไปหาซื้อลูกครับผม ช่วงนี้ก็โควิดครับมีฮอดแมสพุ่นนี่ จักสิพาไปหยังดอกมันพาไปเอาลูกบ่ฮู้ ครับพี่น้องเดี๋ยวใกล้ๆก็ยังสิไปเบิ่งกันครับไปเบิ่งฮอดหม่องจอดรถจอดเรือล่ะครับ ไปครับพี่น้อง ครับผมตอนนี้เขาก็มาฮอดหม่องจอดรถเนาะครับ นี่แหละมันก็จะมีคน หาหม่องจอดรถให้ครับผม ก็แล้วแต่เฮาสิให้เพิ่นครับสินน้ำใจให้เขาเจ้าเนาะแถวนี้ ตรงข้ามวัดนี่ครับ วัดอิหยังก็ชื่อ ใช่
ยังว่ามานี่หลายเที่ยผมรู้จักชื่อวัด
ครับผม
วัดสุทัศน์วัดสุทัศน์
วัดสุทัศน์ครับผมนี่แหละครับที่จอดรถ
เท่าไหร่ครับ
ครับผมเดี๋ยวเฮาสิพา ไปเบิ่งกันครับ ติดตามไปครับ ครับผมตอนนี้เฮาก็มาฮอดหม่องจอดรถกันแล้วนะครับ อ่ารถเฮาก็ไปจอดไปทางฝั่งพุ่นครับผม ครับผม นะไปที่เลยครับนะครับ ครับแถวนี้เพิ่นก็เป็นหม่องจอดรถครับมันก็สิมีคนหาหม่องจอดรถให้ นี่ครับมาจอดแถวนี้เด้อครับพี่น้องบ้านเฮามาบ้านนอกเฮามาวัดสุทัศน์ครับผม ครับบริเวณจอดรถ ไปครับคันแรกอะใส่แมสกันครับโควิดหลายแถวนี้
ครับเมื่อนี้สิพามา ย่างครับ อยู่วังบูรพานะครับ ว่าสิมาเบิ่ง ลูกปืนสิมาซื้อนั่นล่ะครับบ่ได้มาเบิ่งหรอก ก็สิมาเบิ่งปืนซื่อๆปืนน่ะจั่งมาเบิ่งของแท้ครับ ฝากกดติดตามช่องดินแดนอีสานบ้านเฮานำเด้อครับ
ครับ
พอดีเฮ็ด อยู่เครือข่ายเดียวกันกับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านนี่แหละครับ
ไปย่าง
เดี๋ยวสิพาเอ่อ มาให้ให้หนุ่มบ้านป่าเอาลงช่อง
เบิ่ง
YouTube เพิ่นไหมครับ นี่ครับใกล้สิฮอดแล้วครับ ไปฮอดวงเวียนไหนก็ฮอดแล้ว
ไปครับ เดี๋ยวให้ศิษย์พี่เป็นผ้ายางครับ นี่แหละครับบ้านนอกแต่งตัวมากกับประมาณนี้แหละ บ้านนอกเขาแต่งตัวแนวเลยครับเต็มยศเกือบผ้าใบ อืม เมืองครับเด็กเทพเขาแต่งตัวแนวเลย แอด นี่แหละครับเด็กเทพเขาแต่งตัวธรรมดาครับดูดีคือผมนี่แหละ
นี่ครับ เบิ่ง
เด็กเทพเด็กเทพ
เด็กเทียบครับ
เด็กเทพเขาแต่งตัวสบายสบายครับ
นี่ถ้าบ้านนอกนี่ แบบผมนี่ครับ
นี่ครับเด็กเทพเขาแต่งตัวสบายสบายครับไม่ต้องเต็มยังไร ไปพี่น้องไป
นี่นะครับ แมนเบิร์ดแหละครับลานปืนแล้วเนี่ย
เข้าไปร้านไหนก่อนเฮาไปร้านผู้สาวงามอยู่วะ
ไปไปร้านไหนก็ไป
ไป เอาไปหยุดไปก่อนฮอดจังว่ากันไหม เอาละบ่ ครับผมตอนนี้เฮาก็มาฮอดร้านปืนแล้วครับ ไปเบิ่งครับผมสิเข้าร้านใดส่วนมากเวลามากรุงเทพ มาซื้อของกรุงเทพเนาะร้านใดมันถูกก็สิซื้อร้านนั้นตัวเงินหายากเด้ ครับพี่น้องแถวร้านปืนบรรยากาศ ตรงนี้ก็เป็น ร้านปืนครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งร้านผู้สาวงามพี่น้องแต่ก็คือสิถ่ายทางในบ่ได้เนาะเฮาก็ มาบ้านนอกบ่ได้เตรียมหยังไว้กับเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็สิเอาแบบ ถ่ายส่ำถ่ายได้เนาะพี่น้องไปครับหาเราเบิ่งบรรยากาศ ครับช่วงนี้ ช่วงนี้บ่ค่อยมีคนครับผม โควิดครับ นะครับปืนมีตลาดข้างหน้า ครับพี่น้อง มาไงเห็นปืนอยู่
เห็น
ครับผมบรรยากาศ ร้านปืน
กล้านี่จุงผู้สาวมึงผู้สาวมาย่างเมืองลานปืนครับ
ผู้สาวก็มีครับผม
อืมสาว
หรือว่าจะขอไอดีเขาหรือเปล่าพี่
<chuckles>
ผู้สาว หนุ่มบ้านป่าก็ยังโสดอยู่เนาะครับ เอาซะบ่ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ แถวซอยผมก็จะเป็นตรงนี้ก็สิเป็นร้านพวกอุปกรณ์ครับร้านลุงกับยุงพุ่นหรอครับร้านวิทยาพร เมื่อนั้นก็เป็นร้านสนั่นครับผม นี่ครับร้านผมซื้อปืน ซื้อปืนลูกซอง ร้านปืนอำนาจไอ้อับซูมเนี่ยไอ้ ครับ
เห็นอยู่
เป็นร้านปืนลูกซองครับที่ผมมาซื้อครับ ปืนอำนาจ หยุดและบอก
บ่หยุด
ครับผมทั้งผุนเป็นร้านโยธินครับผมก็สิเข้าประมาณนี้สิล่ะครับ ร้านไหนเว้าดีกับเข้าร้านแล้วผมเงินอยู่นำผมพี่เด้ ไปพี่น้องจังเบิ่งกันอีก ครับผมตอนนี้เฮาก็มานี่แหละครับ บรรยากาศร้านปืน เพจเปิดแมสก่อนยังเว้าชัด นี่แหละครับ แถวนี้ก็เป็นร้านปืนเบิดครับตึกเหลือง ร้านปืนเอราวัณร้านปืน หยังแน่หลายครับอ่านเอา นะครับร้านโยธินครับผมร้านตัวนี้ผมซื้อปืนลูกกรด
สิซูมให้
นู่น ผมซื้อปืนลูกกรดอยู่ร้านนี้ ไปเฮายางรอเบิ่ง ไอ้แอนซ่องอันเอียงก่อนอันเจ้าซื้อร้านใดให้บิดกันนะ
ไปอะ
ปืนอารมณ์เอเบกเขาซื้อบอกนี่ครับบอกบอกซื้อลูกกดได้สามบอกอ่ะ เอียงก่อนเอเบกอ่ะร้าน
เอฟเอ็ก
ร้านไหนวะ ไปไว้
ยังบ่ไกลยังบ่ไกล
นี่ครับบรรยากาศ เป็นร้านปืนเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นร้านปืนนะครับฝั่งนั้นผมเป็นร้านปืนสิผ้าเลาะจนเบิดหมดละแถวนี้ เนี่ยครับร้านเนี่ยผมมาถ่ายรูปไปเจออยู่ ให้บิดกัน ไปครับ
ฮะ
ไปพอดีเดี๋ยวนัดกับน้องคนมาอีกคนหนึ่งครับผมจะไปหาน้องเพิ่นน้องเพิ่นถ่ายอยู่พุ่นล่ะ ไปพี่น้องนำมาเบิ่ง ไปหาน้องมันมาอยู่ไสก่อนเฮานัดไว้เหมือนเฮ้อ
ร้านร้านลุง
อยู่ร้านลุงครับผมไปครับฮอดร้านลุงยังสิไปเบิ่งร้านนี่ล่ะพอดีไปซื้อลูกปืนร้านนั่นล่ะ ไปพี่น้อง ครับผมนี่แหละครับ ไปครับแต่สิพาไปหาน้องนี่อีกซอยหนึ่งนี่
ไปเดี๋ยวผมสิพาเขาไป ร้านลุงครับ ร้านวิทยาครับ ร้านนี้ปืนราคาลูกปืนถูกถูกครับถูกกว่าหมู่บ่มีดอกครับที่ว่าขายกล่องละ สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยนะครับราคาถ้าเป็นอีเล่นะครับกล่องละสองร้อยแปดสิบครับ เอฟบี
ไป
สองร้อยห้าสิบครับอย่าไปเชื่อครับ
อืมไปคอยว่าได้โฟกัสเอาเจ้าเดี๋ยวโฟกัสทางหลัง ไปครับนี่ครับอีกซอยหนึ่งเนาะ ตลาดปืนเมื่อแถว ไปพี่แอฟ ปิดเน็ต ครับผมให้อายเป็นผ้าย่างไปแถวนี้พอดีไปหาน้องกันเนาะ ซุมื้อนี้ครับร้านเพิ่น บริการดีดีครับ ว่ามันเอิ้นเข้าโรงแรมพุ่นล่ะ
กลัวมีคนซื้อ
เพราะว่ามีคนซื้อ โควิดพร้อมปสามพร้อม ไปครับเรากำลังไปร้านลุงกัน ทายได้ทำทายได้เนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็สายวัดป่าครับสายบ้านนอกบ่ได้มาเตรียมหยังกับร้านเพิ่น ขาจร เอาอยู่ไอ้นี่เด้นี่เด้
เออจังมาถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
ไปครับเห็นน้องมาแล้ว ครับผม ตอนนี้เขาก็ มาแต่เช้าแล้วครับแต่สี่โมงเช้าฮอดนี่เย็นนี่ก็ เวลาก็บ่ายสามห้าสิบห้าครับก็สิพากันเมื่อได้ครับ ครับเพิ่นก็ว่างอ้ายเพิ่นรถยางไปเอารถครับ แอกเอาเบิ่งลูกได้หยังมาแน่ไหมระเบิดจักลูกอ้าย
เอาได้ลูกซองอะเนาะ
กูน่ะ
ลังหนึ่งอะ
ยกลัง ไปครับไปฮอดรถจังสิบอกคุณละว่าได้มาแต่จังไหนจังไหนราคาจักบาทเนาะ อย่างนี้มันหนักครับ บ่แม่นของผมดอกครับมีแต่งานฝากเพิ่น คือสิได้บุญหลายดอกผม ซื้อมาฝากแต่อ้ายแต่ไส้เพิ่นของเจ้าของบ่มีจักอันดอก ไปพี่น้อง ติดตามกันไปครับ อยู่ใส่ก่อนหมด ครับพี่น้องหลังจากมื้อนี้เฮาไปเลาะมาวังบูรพากับเมื่อยครับ มาหาน้องก็ได้ถือโอกาสเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำเพิ่น นี่แหละแนวอยากแนวกิน ลูกทุ่งครับปูสาดไปเลยในกรุงเทพเลยนี่ว่างครับ นี่แหละมากินกับอ้ายเพิ่น ครั้งหนึ่งในชีวิตครับพี่น้อง ที่ว่างได้ก็ว่าโลเห็นหน้าผมเทื่อเดียวเองเฮ็ดจังไดมันบ้านนอกเนาะสาดก็เป็นสาดที่แม่ครับบ่แม่นสาดปิกนิกตรงนี้ อืมนี่แหละแนวกินเฮา ตามมีตามเกิด สร้างในเลี้ยงเพิ่นน้องเพิ่นพาไปซื้อลูกปืนก็ อาศัยบารมีเพิ่นครับเพิ่นก็สิได้เสียเงินหลายอยู่ เนาะพี่อ้าย อืม อันนี้ก็ช่อง อิหยังก็ดินแดนอีสานครับ
ดินแดนอีสาน
<laughs> สิทธิครับ อาจารย์ ไปพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับจังสิข้าขี่รถเมื่อนี่แหละ นี่แหละข้างวังบูรพานี่แหละ มาครับเว้าหลายมันใหญ่ห่างกินข้าวพี่น้องแมงวันตอมล่ะ
เนี่ย
ผู้สาวมาสิไร มาเด้อมาเด้อ
มากินข้าวกินข้าวก่อนหมวด
เอาเอาพ่อละ ครับผมตอนนี้เฮาก็กำลังเดินทางเมืองครับพี่น้อง กำลังเดินทางเมืองเนาะ นี่แหละครับผม
จักอยู่ไส
เทพยังหอดใส่แล้วล่ะ ครับ
บางนา
กสิมาจบคลิปกสิมาเว้าเรื่องลูกปืนให้ฟังครับ ตัวนี้เป็นลูก อีเล่เขียวครับได้มาแทงละ สองพันแปดครับผมอีเล่เขียวสองพันแปดเนาะ เอา อันนี้เป็นลูก ลูกซองครับบูเลต ได้มากล่องละหกร้อยครับตัวนี้เป็นลูกร้อยครับซื้อมาสามกล่องครับกระเบื้องตัวตัวนี้กับพ่อละตัวนี้สามกล่อง ได้มามานี่ ตัวนี้เป็น ลูกยังไงลูก ซับโซนิกครับ ซับโซนิก สามสิบแปดเกณฑ์ครับหัวลูกครับตัวนี้อีเล่ ตัวนี้ก็ได้มาแท่งละ
สามพัน
สามพันครับผม ตัวนี้ได้มาจากร้าน ร้านสนั่นครับสามพันตัวนี้ เพราะว่าลูกมันเบิดนะผมได้มาแทงละสามพันเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นสามสิบ
สามสิบ
สามสิบแปดเกณฑ์ครับหัวลูกครับผม เบิดโหลวะ ตัวนี้ก็นี่แหละครับตัวนี้มันกัดอีเลแอคชั่นเนาะสี่สิบสองเกณฑ์เป็นลูกกระสุนมาใหม่กับสิซื้อไปล่องล่องเบิ่งครับ
แอคชั่น
นี่ครับอันที่เบ้ามานี่นี่ก็ มาเป็นของผมครับอ้ายเพิ่นฝากครับคือสิได้บุญหลายอยู่มื้อนี้ อืมเพิ่นฝากผมกับติดรถมาเนาะอ้ายเพิ่นกับในฝากเมื่อครับ นี่ล่ะเสียวเมื่อยเพิ่นเนาะ ส่วนตัวนี้ครับเป็นลูกเจ็ดสิบครับลูกซองเนาะ นี่ครับ ลูกซองครับลูกเจ็ดสิบ ตัวนี้ได้มา ได้มากับบ่แน่ใจเนาะครับตัวนี้ได้มากับสิกล่องละหกร้อยละครับมันราคาเอาไปซื้อกล่องละหกร้อยก็เลยได้ยกกล่องมา ก็มีสิบกล่องกันบ่ไอ้เปิดยกลังยกลังกล่องลูกซองครับผมตัวนี้ยกลังมา ก็สิประมาณกล่องละหกร้อยครับแต่ก็พอดีไปซื้อก็สิฝากน้องให้น้องเขาซื้อให้นะผู้เขาซื้อได้ก็สิหกร้อยละ เพื่อก็สิถือกว่าหันกับผมเขาเนาะแต่ราคาตลาดก็น่าสิกล่องละหกร้อยครับผม สรุปแล้วก็จักบาทละเบิดเงิน ไปมื้อนี้ก็เบิดเงินเป็น เป็นหมื่นอยู่ครับ ไปซื้อก็ได้แต่ก็ คือว่าละอ้ายเพิ่นฝากมาเนาะ จังไดล่ะครับพี่น้องแม่นอยากซื้อกับหาลองเบิ่งครับตามที่ผมพาไปนั่นล่ะ ได้มากอะไปวัดกุลานครับร้านไหนมันถือก็ไปร้านนั่นล่ะ ตัวนี้นี่ ตัวนี้นี่เป็น ตัวนี้นี่ได้มาจากร้านสนั่นครับ สามพันแทงละสามพันกองละสามร้อย
ขอสปอนเซอร์นำแหน่นี่
เออ เออลืมเบิ่งตัวนี้ครับตัวนี้นี่อีเล่เขียวครับลืมไม่เบิ่งตัวนี้สองแปดครับผม สองแปดนี่ได้มาจากร้านลุงครับวิทยาพรเนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะ
สองพันแปดร้อยแม่นครับ
สองพันแปดร้อยครับผมแทงละสองร้อย
สองร้อยแปดสิบ
ครับผมสองร้อยแปดสิบ
กล่องละสองร้อยแปดสิบแท่งละสองพัน
กล่องละสองร้อยแปดสิบแทงละ ห่วย
สองพันแปด
บอกวิลีได้เที่ยวเขาไปซื้อบักนี่คือว่าแนวนี้สิวะ
กล่องละ สองพัน
ครับผม นี่ละ ประมาณนี้ละ
แท่งละ ละ
นี่ครับถูกต้อง ครับกับนี่ละเนี่ยเขาได้เนาะ ยกลังมาเลยครับมันนอกเข้าจังสิละเทื่อมันสิได้เข้ามายากนำทางดอกทางด่วนเนาะ เสียเงินมากก็ซื้อมันคุ้มกะผมบ่ได้มาหยังครับกะ
มือมือมันติดขอบ
ก็ซื้อมาให้อ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นฝากมาเนาะก็มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาครับ ไอ้แอด มาครับ อิหยังกว่าไอ้สองเจ้า <laughs> ดินแดนอีสานบ้านเฮาครับผมก็ฝากติดตามเพิ่นนำแน่ครับ ครับผม ก็สิประมาณนี้แหละครับมาก็ให้เบิ่งบรรยากาศกรุงเทพกรุงไทยเนาะบ้านนอกเขากรุงเฮามื้อนี้ ได้มีโอกาสติดรถติดเรือมานำเพิ่นครับผม มื้ออื่นก็สิเมื่อฮอดบ้านเฮาดอกครับ ครับผม
มาซื้อลูกปืนโดยเฉพาะ
มาซื้อลูกปืนโดยเฉพาะครับผม ผมน่ะบ่มีเงินครับมีแต่งานฝากอ้ายเพิ่นอ้ายฮักอ้ายแพงอยู่นำบ้านนี่ล่ะ สิได้เสียค่าเบียร์อยู่หรอครับมาเมื่อยฮ้อนแดดแต่สี่โมงเช้าพุ่นมื้อนี้
จะหอดหาโมงแลง
จนฮอดห้าโมงแลงเนาะ ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือสิจบไปซ้ำนี่เนาะครับเนาะสำหรับคลิป บ้านนอกเข้ากรุง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง หนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านนะครับ
เออ
เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป
มีเมียแล้วบ่
หนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านยังบ่มีเมียครับโสดโสด
ว่าสิไปคุยเอาสาวล้านปืน <laughs> เอาเอาครับพี่น้องซ้ำนี่แหละครับฝากไว้ครับ จังว่ากันครับคลิปหน้าครับ เนี่ยพี่น้องเอ้ยมาครับเดียวกันเสียค่าทางด่วนจริงเลย
นี่ ให้ให้เบิ่งแน่นี่ อิหยังไงเอ็มพาด อีซิพาดเพิ่นนี่
นี่ครับผม ไปไปพี่น้องไปคลิปหน้าจังว่ากันไหมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ